เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม BuzzBlyTv นะครับกับเกม Ragnarok Rebirth นะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมีมาไกด์พระนะครับ เป็นการอัพ skill job พวกอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบว่าเป็นคร่าวๆนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ยังแบบว่ายัง job กันน้อยกันอยู่ คือแต่ละคนอะ job ยังขึ้นมาไม่เยอะเต็มที่ผมได้แค่3เอง ก็เดี๋ยวเราจะมาไกด์ไปว่า skill คร่าวๆก่อน มันก็ยังเป็นสูตรที่แบบว่ายังไม่ตายตัวนะ มันช่อง skill อะคือตอนนี้มันยังน้อยอยู่อะมันเลยไม่สามารถแบบว่า คือยังไงดี เอา skill แบบว่าเข้ามาลงได้หมดเลย แต่อะหลักๆ อันนี้ก็เป็นสายที่ผมใช้ลง KVM นะครับ ส่วนสายทั่วไปก็ตามปกติก็น่าจะใช้อะไรก็ได้อะถ้าเกิดไปตีเก็บเวลเก็บบอสอะไรเงี้ย มันก็ใช้สายปกติได้ แต่ถ้าเกิดสาย damage ที่เอาไปลงส่งสำรวจนี่ก็เป็นแบบอีกสายหนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก skill แรกๆกันเลย อันนี้ที่ผมเอาเข้ามาใช้นั่นเองก็มี นี่ครับแบบอันนี้คือฮิวหมู่นะทำให้เราแบบฮิวเพื่อนได้แรงขึ้น สามารถได้ฮิวได้ทุกคนอะแล้วถ้าเกิดอัพไปเลเวลเต็มอะมันฮิวแรงมากเลย นี่ขนาดธรรมดายัง 20,000 กว่าเลยนะก็ฮิวปกติอะมันแค่ 14,000ถ้าติดคีย์ก็น่าจะแบบแรงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็ประมาณ 22,000 นะ แต่ถ้าเกิดอันเนี้ยติดคีย์มันจะแรงมากเลย อันนี้มันฮิว 19,000 นะ แต่ถ้าเกิดติดคีย์ด้วยอะไรเงี้ยน่าจะเกือบ 30,000 นะครับ แต่ว่าโอกาสติดมันก็แล้วแต่บางจังหวะนะบางทีไม่ติดคีย์ที่เราแต่ไปติดคีย์ที่เพื่อนนะ มันก็สามารถฮิวเพื่อนได้แรงขึ้น โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill ต่อไปอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็เป็น skill นี่เลยครับ อันนี้ที่ผมอัพนำมาก็คือมันขอพรให้ฝ่ายเพื่อนทำ Make Attack ไง มันได้แบบว่าเหมือนว่า damage เจาะนะครับ คือแบบว่าเป็นเวท damage อิงอ่ะ คือมันเจาะทะลุทะลวงอยู่แล้วอันเนี้ย อันนี้คือเราไม่ต้องกดโจมตีเลยนะ สมมุติเราเข้าไป KVM เนี่ย เราไม่ต้องกด auto อย่างนี้เลยนะ มันใช้ skill ให้เลย เนี่ย พอถ้าเกิดเราใช้ปุ๊บอะ มันก็จะมีติดสัญลักษณ์เนี้ย ก็ได้ Make Attack มา 7% เลยนะครับ แล้วก็อัปเกรด Final Fast อีก 21% ก็คือ มันก็ได้แบบว่าเพิ่มขึ้นน่ะ เอางี้ดีกว่าสำหรับเพื่อนนะครับ อันนี้คือดีมากเลย เอาไว้ KVM โดยเฉพาะนะ ผมว่าแนะนำเลย แล้วอีกอันนึง อันนี้ก็คือ skill เราน้อยไง สมมติว่าตอนนี้ผมเพิ่ง job 3นะ ถ้าเกิดเราไปรีใหม่เลยเนี่ย เราอัพทางผ่านทั้งหมดอะก็คืออัพอันนี้ให้ได้ 40 แต้มใช่ไหม แล้วก็มาอัพอันนี้อีกเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะ รวมทั้งหมดเป็น 50 แต้มอะเพื่อที่จะปลดล็อกอันนี้ เราก็จะเหลือ เราก็จะเหลือ job ประมาณ8 job นะ ถ้าใคร job 3นะ มันก็จะ8 job ถ้าเกิดใคร job เยอะหน่อยมันก็ถ้าเกิดเรารีมาใหม่อ่ะมันสามารถข้ามมาฝั่งนี้เลยปกติที่เราเป็นพีธรรมดาปุ๊บเรามาอัพไอ้พวกนี้ได้เยอะกว่าใช่ไหม หลักๆเลยโอเคเอาอย่างนี้ดีกว่าที่ผมใช้นะ หลักๆเลยก็มีแซนแต่ฮิวเนี่ย KVM ก็คือคงต้องใช้อยู่เพราะว่า อันนี้มันก็ยังติด cooldown อยู่นะถ้าเกิดใครทำ fast ไปเยอะนะ มันก็จะติดเรื่อง fast นะครับ เนี่ยอันนี้ผม เห็นไหม จาก14วิลดเหลือ ลดไป 9.6 วิ skill cooldown มันก็จะประมาณ6วิ5วิอ่ะ ตีละ5วิแล้วกันเนี่ยถ้าเกิดเรากดใช้สมมติมี AB ด้วย เรากดไปปุ๊บเนี่ยประมาณ7วิเลย ก็ถือว่านานอยู่นะถ้าเกิดเรา fast ต่ำๆนะอันนี้ผมยัง 5,900 นะ fast ถ้า fast เยอะกว่านี้ก็คงจะดี มันจะได้ฮิวเพื่อนได้เรื่อยๆครับ แล้วก็มี skill นี่เลยครับ อันนี้ครับขัดการไล่เวทมนต์ครับ cast คือ KVM นี่คือเหมาะนะ 0.4 วิก็จริงนะแต่เห็นผมเห็นไปโดนข้างในนั้นนะมันเหมือนนานนะ จังหวะมันคือแบบว่าเสียจังหวะเลยอะ แล้วก็มีพวก safety wall นี่ก็คือดีอยู่ ก็สร้างอันนี้ครับแต่ว่ามันป้องกันได้แค่1ครั้งผมก็ไม่แนะนำให้อัพนะครับเพราะว่า มันไม่เหมาะกับช่อง skill ที่เราใช้ แล้วก็อันนี้ก็ดีนะครับถ้าเกิดเราแบบว่า ถ้าเริ่มมี job เยอะแล้ว job สัก20 30นะอนาคตนะครับก็น่าจะอัพนี้ไปด้วยเพราะว่าเราจะได้ฮิวแรงขึ้นด้วยแล้วก็มี HP นะครับตอนนี้ ผมมี HP แค่ 9,000 เอง ถ้ามี AB ด้วยก็เป็น 11,000 แต่เวลาใช้ชุบอะมันใช้ประมาณ 7,000 อะ 6-7,000 นะมันก็ ยังไม่สามารถชุบเพื่อนได้นะ2ครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีการ์ด พวกไข่หมุนอันนี้ผมก็เพิ่งตีได้นะเป็น4ดาวเนี่ยการ์ดเนี่ยเราก็ใส่เพิ่มอันนี้ก็เพิ่มอีก 1,000 แต่ตอนนี้ผมกำลังทำ2ใบใส่นะครับแล้วก็เดี๋ยวหาไข่หมุนมาใส่ด้วย การ์ดไข่หมุนรู้สึกว่าจะขายอยู่หรือเปล่าไม่รู้ โอเคเนี่ย เดี๋ยวเราถ้าเกิดเราทำ4ดาวสัก3ดาว4ดาวได้อันนี้ผมยังไม่มีส่งไงผมก็เลยแบบว่า ยังไม่ได้ทำนะเราทำเอาที่เรา สามารถส่งได้ก่อนอะอย่างพวกเนี้ย เราสามารถได้การ์ดไง เอามาส่งได้อยู่ โอเคก็ อีกสายหนึ่งก็เป็นสายทับทั่วไปอันนี้ก็เอาไว้ลง KVM ได้เหมือนกันนี่ skill ปกติก็มีอย่างนี้เลยมีแซน10มีฮิล10มีชุบ5ใครบอกว่า ชุบ5กับชุบ1มันเท่ากันก็จริงนะแต่ว่ามันได้ ใน KVM แบบมันได้ Max HP เพื่อนแบบว่าเราไม่ต้องฮิวซ้ำไงเราก็ไปต่ออย่างอื่นได้นะ มันก็ได้แบบว่า HP ขึ้นมา 8-10% เลยนะฟื้นฟูมาก็คือแบบว่าเราไม่ต้องฮิวต่อ job เหลือๆก็อัพไปเถอะ และที่สำคัญก็พวกกอ อันนี้ขาดไม่ได้เลย ทุกคนแบบว่าต้องให้เพื่อนนะ แต่ไออันเนี้ย มันอยู่ได้ไม่นานเราก็เอาออกก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการนะครับ ก็เอาไปอัพ อันใหม่อ่ะ อันนี้ผมเป็นสาย support นี่คือเราอยู่ข้างนอก อันนี้อยู่ข้างนอกเราไม่ได้เข้า KVM ผมจะอัพอันนี้ เอาไว้เพื่อตีบอสมันก็ฮิวแรงขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเน้นฮิวไปทั้งหมดเลยนะ เนี่ยผมว่าฮิวเต็มอยู่แล้ว อันนี้เป็นสายแบบว่าล่าบอสข้างนอกสาย sup ปกตินะครับ ไม่ใช่ KVM ส่วนสาย damage อันนี้ผมยังไม่ได้ไปต่อ ก็คิดว่าน่าจะ รอให้ skill เรามันมีเยอะกว่านี้หน่อย เนี่ยน่าจะมาเล่นจูเด็กแล้วก็แม็กนัทนะครับ แต่เราต้องมี turn ก่อน แต่ว่าอันนี้เรามีอยู่แล้วไง เราสามารถอัพได้อยู่แล้ว turn undead นะครับ แล้วก็พวก ลดความเร็วนี้ผมว่าไม่น่าจำเป็นเท่าไหร่ แต่ก็มีคนใช้อยู่นะครับ ใน KVM ก็เจอบ่อยอยู่ เราเดิน slow เลยนะครับทำให้เราแบบว่าหนีออกจากที่ เราโดนโจมตียากอยู่ ผมว่า ไอ้ skill ตอนนี้มันอวยเป็นสายทุบมากกว่านะ เนี่ย การ์ดเกิร์ดที่มานะครับ ไปอยู่กับสายทุบหมดเลยอ่ะ หลักๆเนี่ย สาย damage ก็มีเพิ่มแม็กนัทกับจูเด็กมาเอง อันนี้ก็อัปเกรด ATK นะครับ ก็จะโจมตีครับ อัปเกรดต่อ monster สาย undead และ demon นะครับ อันนี้ก็เหมือน เราต้องอัพผ่านมาอยู่ดีอ่ะ อันนี้มันลดนะ ไม่เกี่ยวกับอันนี้เท่าไหร่ แต่สายทุบอ่ะเหมือนว่าอวยให้ดีขึ้นนะ ใครอยากเล่นสายทุบก็แนะนำเปลี่ยนตอนนี้ได้เลยนะครับ ก็คือสามารถเล่นได้อยู่ แต่ เซต KVM เนี่ยผมว่าง่ายๆเนี่ยแหละ ผมอัพอันนี้ไปอ่ะ หรือใคร อัพอันนี้5แล้วมาแบ่งอันนี้1มันก็ช่วยกันตายได้ นิดนึงอ่ะอมตะ เพราะว่าเห็นใน KVM ก็มีคน ก็4วินาทีนะ ก็พอได้อยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันใช้ได้กับเพื่อนทุกคนหรือเปล่า หรือว่าใช้ได้แค่คนเดียวนะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ test ยังไม่ได้ลอง เพราะว่าผมว่าอัพอันนี้คุ้มกว่า เพราะว่าเราต้องการให้เกมมันจบไปไง เพราะว่าเพื่อนอ่ะ มันก็ต่างคนต่างยืนได้แล้วของประมาณนึงนะครับ ที่เหลือเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองครับ ผมว่าเอาไปเร่ง damage ให้เพื่อนเลยดีกว่า คุ้มกว่า ส่วน heal เราพกแซนด้วย heal ธรรมดาด้วย อันนี้ heal หมู่ด้วย เพื่อนก็แทบจะไม่ตายแล้ว ก็เลยอัพเป็นแค่1ก่อน สำหรับผมนะ หรือเพื่อนๆคนไหนอยาก heal แบบว่าผมเคยอัพเยอะแล้ว มันก็ heal 2-3 หมื่นเลยนะ ใน2-3 หมื่นถามว่า พอไหมผมว่าไม่พอหรอก ผมเลยมันแค่เอาไว้อัพผ่าน5แล้วก็มาอัพเนี่ย อันเนี้ยคือสำคัญอยู่ กับอันเนี้ย เนี่ย3 skill เนี่ยผมยกให้3 skill นี้เลยสำหรับ High Priest นะ ใครที่คิดเหมือนผมก็ลองไปทำตามดู หรือใครที่ job เยอะกว่าก็ ทำแล้ว แล้วก็มาแนะนำผมบ้างว่าเออ work ไหมพี่อะไรเงี้ยผมก็จะได้แบบจัดเป็นแนวเดียวกัน แต่ถามว่าถ้าเกิดเราเอาเป็นแบบว่าสายช่วยเพื่อนเลยสาย skill เลยก็นี่เอาใบไปเลยใบ ลด เอานี้ไปอันนี้ไป มันก็จะช่วยไปแบบอีกโซนหนึ่งเลยนะ แล้วก็เอาอันนี้ไปเนี่ย1 2 3เนี่ยอัพไปอย่างละ เรามี7 job ใช่ไหมก็อัพไปอย่างละ2 2 2แล้วก็ติดตี1เป็น4 skill เราก็ไปเอา ชุบอ่ะอาจไม่ต้องใช้เลยก็ได้เอาชุบออกเอาพรจากแสงออก แล้วก็ใส่ใบไปกับลด AG นะครับ เนี่ยส่วนที่เหลือก็อย่างน้อยแซน AB เนี่ยคือต้องมีแล้วกอต้องมีแน่นอนว่าเพื่อนติดเป็นสายคีกันหมดนะ หลักๆนะครับเขาเล่นสายคีกันเราก็ต้องเอาติดไป ส่วนฮิว หรือไม่ใครอยากเอาฮิวออกก็ได้นะแต่ผมว่ามันยังใช้ได้อยู่อะ เพราะว่าตี้ผมอะ มันเป็น ไม่ค่อยอยู่ในแซนกันนะ ต่างคนต่างกระจายกันไปนะ มันก็เลยทำให้เราต้องพกฮิวเดี่ยวไปแต่ถ้าเกิดมีฮิวหมู่ด้วยอันนี้คือดีครับ ก็ใช้ได้เลยส่วน status ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะครับอย่างสาย KVM เนี่ยผมก็จะเน้นไปทาง DEX เอา DEX ให้มันเยอะหน่อย VIT ด้วย VIT เต็ม60 60ก่อน ผมไม่ได้อัพเพิ่มนะอันนี้ผมมาลง DEX เลย เพื่อที่จะช่วย ให้มัน balance กันนะไม่ได้แบบว่าเด่นอย่างหนึ่งแต่ก่อนผมเล่นใส่ sup อันเนี้ย ผมไปอัพนี่เลย INT อย่างเดียวตอนนั้นที่ มันยังเลเวลยังไม่ปลดนะผมก็เลยอัพ luck ลงไปด้วยอันนี้คือไว้ฮิวติดคงติดคีไงลาล่าบงล่าบอส ส่วนสาย damage นี่เน้นไปทาง DEX เลยครับโดยตรง INT กับ DEX VIT ไม่ต้องนะครับเนี่ย INT DEX เลยอันนี้สาย โจมตีนะครับไปส่งผจญภัย เพื่อให้ปลดเลเวลเยอะๆนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ส่งครับเดี๋ยวเลเวล63น่าจะปลดเป็น ตัวถัดไปแล้วอันนี้ผม ยังช้าอยู่เลเวลยังตามเพื่อนอยู่คนอื่นเอาอาจจะ63เลยแล้ว โอเคก็มีประมาณนี้ครับสำหรับไกด์ HighPriest ของเรานะครับ ก็มาแนะนำนี้เดี๋ยวพอ job เยอะกว่านี้หน่อยเราก็ไปทดลองไปทำอะไรกันมันน่าจะ โอเคกว่านี้ตอนนี้มันยังสรุปไม่ได้เลยทีเดียวอ่ะ มีอะไรก็ใช้ไปก่อนอ่ะเนี่ยเราก็ลองเซตดูเพราะว่าเราสามารถใส่ได้3เซตอ่ะ ก็ลองดูครับ สลับกันไปแต่ damage อ่ะเรา เหมือนเดิมอยู่แล้วมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเนี่ย damage มันก็มี เนี่ย skill ที่มันโจมตีได้ทั้งหมดอ่ะเราก็อัดไปเลยครับที่เป็นไลเวทไม่ได้เกี่ยวกับทุบนะทุบเราไม่ใช้อยู่แล้วพอต่อไปเราข้ามมาเนี่ยปุ๊บเราก็มาอัพแม็กนัทกับจูเด็กเพิ่ม จะได้มี skill ใช้ในงานต่อได้ต่อเนื่องครับ แล้วก็มาอัพอันนี้เผื่อมาด้วยเราจะได้โจมตีแรงๆ ก็มีประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าเกิดเราไปเก็บเวลเราก็เอาชุบออก อันนี้ มันเพิ่ม damage modify เราน่าจะใช้อยู่ เราจะได้แบบว่าแรงเลยนะมันได้ต้อง800นะครับ แล้วก็ เนี่ยแหละเอา เอานี่ออกไปให้หมดเลยก็ได้แซนกับชุบนะครับแล้วก็เอาจูเด็ก กับแบ็กนัทลงนะครับ เพราะว่าแซนเราไม่ต้องใช้หรอกถ้าเกิดเราไปเก็บเลเวลส่งตำรวจนะ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับพีท โอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับและที่สำคัญก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม